คุณกำลังรับฟัง Ghost Story Time คืนปล่อยผี สนับสนุนรายการโดย สินค้าจากรายการคืนปล่อยผี สั่งซื้อได้ทางเพจ Facebook คืนปล่อยผี โอเคมาเดี๋ยวมาฟังเรื่องของคุณทองใหม่ครับรับรองว่าหายง่วงแน่ ครับ
หรือจะหลับกว่ามากกว่าเดิมก็ไม่รู้นะ
โอเคมา <coughs> เรื่องราวมันเป็นยังไงครับกับเรื่องนี้ของคุณทองใหม่เชิญครับผม
ได้ครับ ครับจริงๆเรื่องนี้ผมเคยเล่าบางส่วนไว้ใน
อืม อืม
รายการเสียงจากหลุมนะครับซึ่งมันเป็นแค่
อืม
part หนึ่งของตอนที่เอาคัมภีร์อาถรรพ์พระเวทของคุณพ่อเนี่ยไปเปิดเผย
อืม
หลังจากที่คุณพ่อเสียไปแล้ว
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวตอนที่ผมจะเล่าเนี่ยผมอาจจะต้องเท้าความไปตั้งแต่ตอนคุณพ่อยังอยู่
ได้เลยได้เลยได้เลยเดี๋ยวท่านผู้ฟังจะได้เข้าใจ
ครับ
อืม
ก็ที่บ้านนะครับถ้าเกิดว่าใครตามผมมาตั้งแต่ต้นก็จะรู้ว่าที่บ้านจะมีคัมภีร์อยู่หลักๆ4เล่ม
ครับ
เล่มแรกเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอักขระเลขยันต์อะไรต่างๆอักขระครับ
อืม
เป็นตัวอักขระแล้วก็สระพยัญชนะอะไรเงี้ยแต่เป็นลักษณะอักษรขอมไทย
อ๋อ
เวลาที่เราจะเขียนยันต์น่ะเราต้องเข้าใจของพวกนี้ก่อนแล้วแต่ละตัวเขาก็จะมีสูตรของเขา คือต้องมีการเรียกสูตรเช่นจะเขียนตัวกอไก่อะไรเงี้ยมันก็จะต้องมีการเรียกสูตรของมัน
อืม
จากเล่มแรกเนี่ยถ้าเรียนรู้ความหมายอักขระได้จบหมดจำท่องแม่กอขอกอกาอะไรเงี้ยแล้วก็ แม่สะกด
อืม
เหมือนภาษาไทยเลย
ครับ
พอจำได้หมดก็จะมาเล่มที่2เล่มที่2จะเป็นเรื่องของการผูกยันก็คือเอาเนื้อหาที่อยู่ในเล่มแรกเนี่ยมา เรียงเป็นประโยค เหมือนอย่างพี่เนตจะเขียนคำว่านะโมพุทธายะอย่างเงี้ยมันก็จะมีคำ
อืม ครับ
แล้วก็เวลาเรียกสูตรก็จะมีวิธีเรียกรวมถึงการสร้างรูปยันอะไรต่างๆก็จะมีการแบบ บอกวิธีว่าตอนขมวดท่องยังไงตอนลากเส้นท่องอะไรอะไรเงี้ย
อืม อืม
ตอนเขียนเลขลงไปท่องยังไงวางอันนี้อยู่บนนี้ท่องไงหรือแม้แต่วาดรูปกลีบบัวจะต้องท่องอะไรอย่างเงี้ย มันมีวิธีกรรมวิธีของมันแบบละเอียดมาก
อ๋อ ละเอียดมากนะ
กว่าจะผูกขึ้นมาเป็นยันได้ <coughs> งั้นคนที่ทำยันได้ก็คือต้องแบบเรียนพวกศิลปะพระเวทอ่ะ
ครับ
ส่วนเล่มที่3นี่แหละที่เป็นที่มาของเรื่องนี้
อืม
เล่มที่3จะว่าด้วยอาถรรพ์พระเวทเมื่อเราเรียน2เล่มแรกจบแล้วเนาะมันก็เท่ากับคนที่ถ้าเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ก็คือจบอาคมขั้นต้นแล้วอะ
อ่า
เราก็เอาอาคมที่เคยเรียนแล้วเนี่ยมาใช้งาน เล่มที่3จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้งาน
อืม
มันก็จะมีวัตถุประสงค์ต่างกันไปทั้งดีและไม่ดี คนที่เรียนอาถรรพ์พระเวท ก็จะต้องเรียนทั้งฝั่งดำฝั่งขาวทั้งนิกายดำนิกายขาว นิกายดำส่วนใหญ่ก็จะเป็นการผูกอาถรรพ์ขึ้น ทำให้อาถรรพ์ มีผลต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่นิกายดำจะเป็นฝ่ายกระทำเป็นฝ่ายทำเป็นฝ่ายทำให้แบบ ทำไปในทางไม่ดีอ่ะพูดง่ายๆ
อืมอืมอืม
มีวัตถุประสงค์อะไรบางอย่างแล้วก็ทำไปในทางไม่ดีอะไรเงี้ย
ครับ
แต่นิกายขาวเนี่ย <coughs> ก็จะรู้กรรมวิธีของนิกายดำแล้วก็แก้เหมือนทำปฏิกรรมทำคืน
อืม
ถ้านิกายดำเป็นอนุโลมนิกายขาวก็เป็นปฏิโลม
อา
คือทวนกลับ
ครับ
ประมาณนั้นทีเนี้ย ในคัมภีร์เนี้ยก็บอกไว้ทั้งสองอย่าง ตอนที่คุณพ่ออยู่เนี่ยคัมภีร์เล่มเนี้ยมันเคยถูกขโมยด้วยนะ มันเคยถูกขโมยจากศิษย์บางคนในสำนัก
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยผมเล่าในศิษย์นอกรีตพี่เนถามว่าเรื่องแรกที่พี่เต้ยเล่าคืออะไรใช่ไหมแต่เรื่องแรกที่ผมเล่าคือเรื่องศิษย์นอกรีต
อืม อ๋อ
ถ้าใครอยากรู้ พื้นภูมิหลังของผมอะไรเงี้ยว่าแบบผมมาสายนี้ได้ยังไงฟังเรื่องนู้นจะรู้หมดเลย
อืม
แล้วก็ผมก็กล่าวถึงคัมภีร์3เล่มไว้ในนั้น
ครับ
กับอีกหลายๆที่หลายๆรายการผมจะกล่าวถึงคัมภีร์3เล่มนี้ก่อน ส่วนอีกเล่มนึงเนี่ยคัมภีร์โสรถทำทองเนี่ยจะไม่ค่อยเกี่ยวกับอันนี้ อันนั้นจะเป็นลักษณะการเล่นแร่แปรธาตุ
อืม
เป็นการพยายามเอาธาตุต่างๆมาถลุงให้ได้แร่ทองคำออกมา
ครับ
ทีนี้ในอาถรรพ์พระเวทเนี่ยส่วนที่จะหยิบมาเล่าในวันนี้ มันมีคาถาอยู่บทหนึ่งที่เรียกว่าคาถาจินดามณี
อืม
ตอนนี้ถ้าเราไป search ในอินเทอร์เน็ตเราจะเจอเลยว่าคาถาจินดามณีเนี่ยเป็นคาถาเอาไว้เรียกทรัพย์
ครับ อืมอืม
ถ้าตำราของหลวงปู่ท่านอื่นก็จะเป็นแบบ มีพื้นเพว่าคาถานี้เป็นคาถาเรียกปลาเรียกเนื้อ
อาๆๆ
ใช้สำหรับนายพรานสมัยก่อน
ครับ
พอหมดยุคเกษตรกรรมกลายมาเป็นยุคแบบยุค คนที่อยู่ในสังคมเมืองอะไรเงี้ยก็จะเป็นคาถาเรียกทรัพย์ จนมันพัฒนาจากพวกนักเล่นอาคมมาเนี่ยจากคาถาเรียกทรัพย์ธรรมดา มาเป็นคาถาใช้สำหรับเล่นพนัน
อืม
จินดามณีในเวอร์ชั่นหลังๆเนี่ย ท่อนแรกจะเป็นคาถาดั้งเดิมเลยจะมีการกล่าวถึงอานิสงส์หรือว่า เรียกว่าอะไรพรรณนาถึงคุณของพระศิวลี
อืม
พระศิวลีเนี่ยเราจะรู้จักกันในนามที่เป็นเอตทัคคะหรือเป็น พระสาวกที่มีลาภสักการะไปไหนไม่เคยขาดลาภ
อา ครับ
เพราะว่าถ้าย้อนไปดูประวัติของท่านเนี่ยท่านจะทำทานมา มหาทานเนี่ยหลายชาติมากแล้วก็ทำมาจนแบบ บารมีทานท่านเต็มมากอะไรเงี้ยจนเรียกได้ว่าถ้าพระพุทธองค์เนี่ยจะเสด็จไปที่ไหนแล้วคิดว่าตรงนั้นเนี่ยขาดแคลนแน่ๆภิกษุที่จะไปด้วยเนี่ยขบวนขาดแคลนแน่ๆจะให้พระศิวลีติดตามไปด้วย
อืม
จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้บิณฑบาตหมดไม่มีใครขาดแคลน
ครับ
ในท่อนแรกของคาถาจินดามณีเนี่ยจะเป็น เกี่ยวกับอย่างเงี้ยเกี่ยวกับพรรณนา
อืม อืม
คุณของพระศิวลี
ครับ
แต่พอท่อนที่สองมามันมีแค่สองวรรคเองอยู่ในตำราเนี่ยผมมีอยู่พี่เนจะดูไหม
อืม อืมอืมไม่เป็นไร
เออมันจะมีแค่สองวรรคแล้วก็คาถาเนี่ยก็จะแบบมีวิธีการทำ คือมันจะต้องเอาเครื่องบูชาครูจะมีการกำดอกไม้มีการตั้งขนมต้มแดงต้มขาวอะไรเงี้ย
อื้อฮือ
มีการตั้งเครื่องบูชาครูทั้งหลายแหละ
อ๋อๆ
พอตั้งเครื่องบูชา ตั้งเครื่องบูชาเสร็จปั๊บบูชาครูเส้นครูแล้วก็ต้องเส้นผีพนันด้วย
ครับ
อ่ามันจะต้องเส้นสองอย่าง
โอ้โฮ
ข้อห้ามในวิชานี้ก็คือ อย่าท่องแค่คาถาครึ่งหลัง
เพราะว่า
คาถาครึ่งแรกก็ต้องท่องด้วยเพราะว่า
เออ
ความลับมันอยู่
ๆครับ
ตอนท้ายเรื่อง มันมีบางอย่างอ่ะที่คาถาท่อนแรกอ่ะเขาจะคุ้มคนที่ใช้
อืม
ถ้าท่องแค่คาถาท่อนหลังซึ่งมันสองวรรคเองแล้วจริงๆหัวใจคาถาการเล่นพนันชนะเนี่ยอยู่สองวรรคนี้ แล้วก็การเส้นเนี่ยก็ต้องเส้นทั้งครูเส้นทั้งผีพนันอันนี้ข้อห้ามข้อที่สอง
อืม
ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง มันก็จะให้โทษ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรข้อห้ามของนักเลงอาคมในสมัยนั้น
อา
ถ้าสมมติว่าเขาจะไป เอาไปใช้งาน ทีเนี้ยในตอนที่พ่อยังมีชีวิตอยู่จะมีลุงท่านหนึ่งชื่อว่าลุงย้อยเนาะ ชื่อจริงไม่ได้ชื่อย้อยนะแต่เขาเหมือนเป็น
ครับ
สมัยนั้นเนี่ยนักเลง ซุ้มมือปืนหรือว่าคนที่แบบเนี่ยยุ่งเกี่ยวกับวงการดำๆเนี่ย
ขายยา อืม
จะอยู่แถวเพชรบุรีกันส่วนใหญ่
อืม
แกก็เป็นคนแถวนั้น
ครับ
แกก็จะมาที่บ้านบ่อยมากเลยครับสิ่งที่เห็น เป็นประจำเลยคือแกมาปุ๊บเนี่ย สมมุติวันนี้แกมาอีก3วันแกจะกลับมาใหม่แล้วแกจะเอาเงินมาวางเป็นฟ่อนเลย
อืม
เอามาให้พ่อ ซึ่งผมก็เห็นบ่อยๆเข้าผมก็เลยถามว่าเออทำไมลุงเขาเอาเงินมาให้เยอะจังอะไรเงี้ยพ่อไปทำอะไรให้เขาเหรอ
อืม
พ่อก็บอกว่าไม่มีอะไรก็เสกน้ำมันให้มันแล้วก็ให้มันไปเล่น มันเล่นชนะมันก็เลยเอามาแบ่ง
อ๋อ
แต่ว่าได้เงินมาก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรไม่ดีนะ ได้เงินมาส่วนใหญ่แกก็จะเอาไปช่วยคนที่ลำบากลูกศิษย์แกอะไรเงี้ยแหละกระจายกระจายออกไป <coughs> ผมก็เลยถามพ่อว่ามันมีด้วยเหรอ คาถาที่ทำให้เล่นพนันชนะอะไรเงี้ย
อืม
พ่อก็บอกมีมันมีวิธีการทำอยู่วิธีการก็คือเอาเครื่องที่บูชาครูกับเครื่องที่บูชาเครื่องที่เส้นผีพนันเนี่ย พอเราทำพิธีหมดแล้วใช่ไหมพี่เนตรเอาตัดบางส่วนไปแช่ในน้ำมันจันทร์
อืม
แล้วก็เอาน้ำมันจันทร์เนี่ยมาเสกด้วยคาถาจินดามณีเสกตามกำลังวันเสกทั้งหมด7วัน7คืน <laughs> เสกแบบ7วัน7คืนนะแล้วก็จากนั้นน่ะเอาน้ำมันอันเนี้ยทามือ
อื
แล้วเข้าไปเล่น
มอืมๆครับ
ยังไงก็ชนะ แล้วก็คือมันไม่เคยพลาดอะเท่าที่ผมดูอะก็คือเหมือนกับลุงแกน่าจะมาขอให้พ่อน่ะทำให้ เพราะตอนนั้นน่ะพ่อยังมีชีวิตอยู่พ่อก็ทำให้ได้เนาะ พอ แกเล่นแบบได้มากๆเข้าอะไรเงี้ยหลังๆมาแกก็เพิ่มเงินขึ้นมาเรื่อยๆพ่อก็แบบโอ้จากธรรมดาเนาะฐานะก็แบบค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น
อืม
จนหลังๆมาแกหายไป
ครับ
หายไปหายไปนานเลยหายไปเป็นหลายเดือนเลย กลับมาอีกที สภาพแบบสมมติผมเจออย่างพี่เนตรไงนะผ่องๆอย่างเงี้ยนะกลับมาอีกทีคือแบบแกแบบ เหมือนคนติดยาพี่เนตร
เออ
พ่อก็เลยแบบโอ้โหหนักเลยนะมึงอะไรเงี้ยพ่อก็ทักคำแรกเลยที่ลุงแกเดินเข้าบ้านมา หนักเลยนะมึงเกาะมาหลายตัวเลย
โอ้
พูดอย่างนี้เลยนะ
อ๋อ
แล้วก็บอกว่า ไม่ทำตามตำราใช่ไหม ลุงก็เลยบอกว่าลุงก็ยกมือไหว้พ่อผมแล้วก็บอกว่า ผมใช้แค่ครึ่งเดียว
อื้อฮือ
เพราะว่า พอเล่นไปเล่นไปอ่ะมันเหมือนกับว่ามันใจร้อนอ่ะ
อืม
อยากได้เร็วๆอยากได้เยอะๆแล้วก็พอเอาไปทำเองเนี่ยเอาวิธีกรรมวิธีไปทำเองก็ข้ามขั้นตอนอะไรเงี้ย
อืมๆ อ๋อ
ก็เลยต้องมาขอให้พ่อแก้ผมก็แบบลุงคนเนี้ยแกเดินเข้าบ้านมาเหมือนแกมีออร่าหม่นๆแปลกๆอ่ะ เวลาเราเดินเดินใกล้ๆหรืออยู่ใกล้ๆคนที่เขาแบบ พี่เต้ยเคยนั่งใกล้ๆคนที่ทำงานกู้ภัยไหม
อืมอืม
อืม
เขาจะมีกลิ่นอายแปลกๆนะ
ใช่
ที่แบบถ้าเขาอยู่ใกล้คนตายบ่อยๆอ่ะอย่างเงี้ย เหมือนกันเลยพี่เนตร
อืม
เราจะรู้สึกเลยว่ามันแบบมีรังสีอำมหิตแผ่ออกมาเวลาเขานั่งใกล้ๆ ผมก็แบบ รู้สึกแต่ไม่กล้าพูดก็เก็บไว้ในใจ พอพ่อเขาก็พาลุงแกไปทำพิธีอะไรเสร็จอย่างเงี้ย ขึ้นไปบนชั้น2ของบ้านหายกันไปพักใหญ่เลยครับหายกันไปประมาณชั่วโมงกว่าๆลงมาพี่เนตรเชื่อไหมจากคนที่แบบเหมือนคนติดยา ลงมาคือหน้าตาผ่องเป็นปกติเลย
อืม
เหมือนคนแบบเพิ่งกินข้าวมาอิ่มๆสบายใจเฉิบเดินลงมาแบบยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเฮ้ย ทำอะไรวะ
เออ
ผมมันนึกตอนหลังเนี่ยพ่อพาลุงไปฉีดสเตียรอยด์เปล่าวะ
ครับ
อย่างเงี้ยคือมันเปลี่ยนไปเลยอะ
อืม
ลุคมันเปลี่ยนไปเลยแล้วก็
ดูมีราศี
ใช่แล้วก็พอเดินผ่านเนี่ยอยู่ใกล้กันเนี่ย
อืม
สัมผัสไม่ได้เลยว่ามันมีแบบอะไรอย่างนั้นอะไรเงี้ย แล้วผมก็เลยถามพ่อว่าพ่อที่บอกว่าเกาะหลายตัวเลยเนี่ยคืออะไร
อืม
พ่อบอกก็เกาะมันมาหลายตัวเลยเกาะมันมาตั้งแต่ข้างหน้าบ้านแล้วแต่มันเข้ามาไม่ได้แค่นั้นเองตอนมันเดินเข้ามาไหว้พ่อเนี่ยอยู่กันข้างหน้าบ้านเนี่ยนั่งรอมันอยู่เลย
อืม โอ้โฮ
พ่อเลยบอกว่า ไม่เห็นเหรออะไรเงี้ย ตอนนั้นเนี่ย ถ้าใครตามฟังเรื่องของผมเป็นช่วงวัยรุ่นที่ จริงๆพ่อเคยทำพิธีปิดตาที่3ผมไปรอบนึงแล้ว
อืม
แล้วพอผมไปทะลึ่งเปิดมันอีกหลังจากนั้นมาก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้างพ่อก็เลยถามผมว่าไม่เห็นเหรออย่างเงี้ยอยากเห็นไหมเดี๋ยวทำให้เห็นนี่พ่อผมขนาดนี้เลยนะพ่อเลยบอกมาก็ขึ้นไปที่หน้าบูชา
อืมอืม
เสร็จแล้วพ่อก็จุดเทียนเล่มหนึ่งครับแต่ก่อนจุดอะพ่อเขาก็ทำอะไรของเขาก่อนแหละ ก็เป็นเทียนแบบคล้ายๆคล้ายๆเทียนชัยอะ
ครับ
เป็นเทียนที่แบบเป็นเทียนไข่แต่ว่ามันห่อด้วยกระดาษไขด้วย
อาๆๆ
เทียนขี้ผึ้งห่อด้วยกระดาษไขพอจุดเสร็จปั๊บพ่อก็หยิบเอาใบพลู มาดับปุ๊บอย่างนี้แล้วแกก็เอาขี้เถ้าที่
ครับ
มันเกิดจากเทียนที่ดับอ่ะ
อา
เอามาป้ายตาผมสองข้าง
อืม
แล้วก็ พาผมเดินออกไปตรงระเบียงซึ่งลุงย้อยเนี่ยแกยังไม่ทันกลับ แกเดินออกไปหน้าบ้านแกไปสูบบุหรี่ สิ่งที่ผมเห็นคืออะไรรู้ไหมพี่เต้ย ลุงย้อยแกนั่งอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วมันมีทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่งตัวเสื้อผ้าขาดขาดอ่ะ เดินขวักไขว่เลยอ่ะเดินสวนกันไปสวนกันมาหน้าบ้านอ่ะประมาณ 7-8 คนอ่ะ
ครับ
ซึ่งตอนแรกเราไม่เห็นเลย
อืม
แต่เวลาเรามองไปอ่ะเราจะรู้ด้วยการเคลื่อนไหวเลยว่าไอ้นี่ไม่ใช่คน
อืม
แบบเป็นลักษณะแบบเคลื่อนไหวแบบเชื่องช้าบ้างเร็วบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่เขาจะเดินกันไร้ทิศทางพี่เนตร
อืม
เขาจะเดินเหมือนคนไม่มีเจตนาเดินไร้ทิศทางเดินมั่วอะไรอย่างเงี้ย พ่อบอกว่าตอนมันมาน่ะมันรวมตัวกันมาเลยนะแต่พอหลังจากทำพิธีเสร็จแล้วอะมันเหมือนแบบเหมือนคนเอ๋ออะ เหมือนไม่รู้จะไปไหนดีก็เดินกันขวักไขว่เดินกันมั่วอะไรเงี้ยจนลุงย้อยแกดูดบุหรี่เสร็จแกก็ขึ้นรถไป
อืม อาๆ
แล้ว มันมีตัวหนึ่ง มันเดินตามลุงย้อยไปพ่อบอกพ่อเขาก็ชี้มือไปอย่างเงี้ย แล้วบอกเดี๋ยวมึง <laughs> อีตัวนั้นอ่ะมันยืนอยู่กลางถนนเลยพี่เนพี่เต้ย
อืม
จนลุงย้อยแกขับรถไปแล้วมันก็เหมือนคนเอ๋อเดินไปนู่นมานี่อะไรเงี้ยพ่อก็บอกอ่ะพอแล้วพ่อก็พาผมเข้าห้องพระแล้วปิดประตู
เออๆ
นั่นคือภาพที่ผมเห็นผมเลยถามพ่อว่า
ครับ
ผีอะไรอ่ะ พ่อบอกว่าอะไรรู้ไหมพี่เนตรผีพนัน
ฮะ
อืม
เราเคยได้ยินคำว่าผีพนันคือ
เออเออ
เออ
คนที่ติดการพนันใช่ป่ะ
ใช่ใช่
พ่อบอกว่าเนี่ยผีพนัน คือเอาของเอาคาถาไปใช้แล้วก็ไม่ได้เส้นมัน
อืม
เหมือนเป็นการไปข่มมัน
อืม
แล้วมันก็ตาม
อืม
เหมือนกับว่าพอไปข่มมันเนี่ยมันก็ตามมาอะไรเงี้ย
ครับ
คือแล้วตรงนั้นเนี่ยทำให้ผมรู้ว่า เวลาที่เราเข้าบ่อนพี่เนตรกับพี่เต้ยน่าจะเคยได้ยินเรื่องพวกนี้ ในบ่อนนะมันมีแต่ของไม่ดี
เออ
อืมใช่
พอรู้ใช่ไหมครับ
ทำไว้กดดวง
ทำไว้กดดวงพอเราเดินผ่านเข้าไปปุ๊บเนี่ยวงกบก็มีฝังไว้เต็มเลยกระเบื้องก็มีให้เราเดินข้าม
อืม
ส่วนใหญ่ของที่อยู่ต่ำจะเป็นของสูง เป็นของสูงเช่นพระพุทธรูปเช่นอะไรพวกนี้เป็นของสูงให้เราเดินข้ามเพื่อให้เราบาป
อืม เออ
ให้ดวงเราตกส่วนของที่อยู่สูงอ่ะเป็นของต่ำ
อืม
ผ้าอนามัยใช้แล้วบ้างเป็นไอ้ง่างเป็นอีเป๋อบ้างเป็นอะไรที่แบบเป็นของต่ำๆอ่ะไว้ที่สูง ก็คือตัวเราอยู่ตรงกลางอ่ะ เราข้ามของสูงลอดใต้ของต่ำ
อืมๆ
มันจะเอาอะไรมาเฮงอ่ะพี่เต้ย
อืมใช่
ครับ
พอเข้าไปมันก็สวยทั้งนั้นแหละแต่คาถาจินดามณีที่พ่อให้ใช้เนี่ย มันหนีการกดดวงได้
อืม
เพราะว่าหนึ่งท่อนแรกอย่างที่ผมบอกมันเป็นคุณของพระศิวลี
ครับ
แล้วก็ท่อนที่สองมันก็จะเป็นแบบคาถาที่ครูบาอาจารย์เขาใช้กันนะอะไรเงี้ย
อืม
พอเข้าไปเล่นแกก็ได้แต่ทุกครั้งที่แกได้เนี่ยมันก็จะมันไม่มีอะไรฟรีอะโลกเนี้ยก็จะมีข้อแลกเปลี่ยนใช่ไหม ก็ปรากฏว่าพอแกทำไม่ครบขั้นตอนไม่วางเครื่องเส้นไม่อะไรอย่างที่พ่อเขาสอนให้ ไอ้พวกเนี้ยมันก็ตามมา
อืม
อืม
หลังๆมาลุงย้อยก็เล่นได้เยอะขึ้นแล้วก็หายไปเป็นปีเลย หายไปจนเรียกว่าหายไปเลย
อืม
จน พอผมอายุ17พ่อก็เสีย
ครับ
พอพ่อเสียแล้วเนี่ยคัมภีร์ทั้ง3เล่มก็ไม่มีใครดูแล น้าก็บอกว่าเดี๋ยวก็เอาเก็บไว้นี่แล้วกันอะไรเงี้ยแต่ว่าจะมาเปิดดูก็ได้นะแต่อย่าไปทำอะไรแผลงๆ
อืม
ผมอ่ะก็เรียนกับพ่อมาประมาณหนึ่งจนรู้ว่าสายของพ่อเนี่ย ถ้านั่งสมาธิไม่ถึง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทำอะไรไม่ได้เลยต่อให้รู้คาถานะรู้วิธีกรรมอะไรเงี้ย เพราะว่าการทำอาถรรพ์เนี่ย มันจะมี2สายพี่เนตรการทำอาถรรพ์เนี่ยถ้าผู้ทำเนี่ยเป็นผู้ฝึกตนคือนั่งสมาธิมาจิตมีกำลังดีมันจะทำขึ้น
อา
ผมเคยฝึกอยู่ประมาณ3อย่าง คือฝึกเรียกไม้ให้มันเข้าหากันอันนี้ได้ฝึกเสกปูนอ่ะปูนกินหมากอ่ะ
อืม
ที่ตอนแรกมันจะกัดปากอ่ะเราเสกให้มันจืดอ่ะอันนี้ก็ได้
อ๋อเออๆๆ
อะไรอย่างเงี้ย อีกอันหนึ่งที่ยังทำไม่สำเร็จ ก็คืออันนี้ยากมากมันดูเวอร์มากแต่พ่อบอกว่ามันเคยมีคนทำได้คือเสกใบมะขามไม่เป็นตัวต่อ
อื้อฮือ หลวงปู่ศุขนะ
ใช่ใช่เพราะว่าพ่อผมใช้อาคมสายหลวงปู่ศุข
อืม อืม
ยันเย็นอะไรเงี้ยใช้สายท่านเลย
อืม
<coughs> ก็จะมีแบบนี้ที่ฝึก ผมเนี่ยยังไปไม่ถึงขั้นนั้นได้หยุดแค่เสกปูนจืด
อืมอืม
แล้วก็เลยรู้ว่าสายของพ่อเนี่ยจะเป็นสายอาคมแบบใช้จิต
อืม
แต่ว่ามันก็จะมีอีกสายหนึ่ง
เออ
ถ้าผู้ฝึกอ่ะผู้ใช้ไม่บำเพ็ญตนก็จะใช้ผี
เออ
แทนอะไรเงี้ย ทีเนี้ยลุงย้อยแกก็หายไปครับหายไปเป็นปีเลยพอพ่อผมเสียปั๊บผมดูแลคัมภีร์ วันหนึ่งไม่รู้จับพลัดจับผลูอะไร ผมก็อยู่บ้านพอดีเลยนะแล้วแกก็มาหาที่บ้านพี่เนตร
อืมอืม
มาหาที่บ้านแล้วก็บอกว่าเนี่ยตั้งแต่งานศพพ่อนะลุงไม่ได้มาเลยเพราะว่ายุ่งยุ่ง เนี่ยไปลุงอ่ะมีเงินจำนวนนึงเอาไปลงทุนทำธุรกิจอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยมันติดว่ะ
อืม
มันติดขัดอะไรเงี้ยก็กะว่าจะไปเล่นที่มาเก๊า
อืม
หมายถึงจะกลับไปเล่นพนันที่มาเก๊าอะไรเงี้ยแล้วแกก็เลยมาเพื่อแบบจะมาขอเปิดตำราพ่อผมก็เลยบอก
ครับ
จะดีเหรอลุงอะไรเงี้ย
เออ
ลุงก็บอกไม่เป็นไรหรอกลุงก็ลูกศิษย์พ่อคนนึงเคยครอบครูแล้วอะไรเงี้ยอ๋อลุงเคยครอบครูแล้วใช่ไหมอ่ะโอเคแต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวผมต้องไปขออนุญาตครูบาอาจารย์ก่อนผมก็ไปจุดธูปตั้งเครื่องก็ไหว้เลยแล้วเอาตำรามาใส่พานอะไรเงี้ยก็ขออนุญาตแล้วก็เปิดให้แกดูแกก็บอกไม่ดูฟรีนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่า
ครับ
เอาไปทำธุระสำเร็จ ถ้าได้อะไรมาจะเอามาให้ค่าครูอะไรเงี้ย
อืม
แกก็ขอเปิดหน้านี้แหละเปิดหน้าคาถาจินดามณีเนี่ยข้างในมันก็จะมีวิธีพิธีกรรมบอกแบบที่ผมบอกเลยว่าเตรียมของยังไงเสกเท่าไหร่คาถาว่าอะไรแต่ผมไม่ได้ให้แกจดให้แกอ่านแกจะอ่านกี่รอบก็ได้จำให้ได้พอจำให้พอใจเลย
ครับ
แล้วก็คือปิดก็คือปิดนะลุงคือไม่เอามาให้อ่านอีกรอบนึงแล้วนะแกก็อ่านจนแบบโอเค
อืม
พอละผมก็ปิดก็เก็บเอากลับใส่ตู้ล็อกกุญแจ ลุงแกก็หายไปเดือนหนึ่ง
อา
กลับมาแกเอาเงินมาวาง
โอ้
แสนหนึ่ง
โอ
อืม้
เออ กลับมาแกเอาเงินใช่แกเอา
ได้ด้วย
ครับ
เงินมาวางแสนหนึ่งปึกปึกปึกแล้วก็บอกอ่ะโอเคลุงให้ถือว่าเป็นค่าครู เดี๋ยวลุงจะไปอีก2 รอบ
อืม
แต่ตอนนั้นน่ะคือที่บ้านอ่ะก็พอพ่อไม่อยู่อะครับ ไม่ดีสองอย่าง
อืม
หนึ่งขาดหัวหน้าครอบครัวเนาะเงินที่แกให้ไว้เริ่มร่อยหรอกับสองคือ อะไรที่แกเคยผูกคุ้มบ้านไว้อะ หลุดหมด
อ๋อ
มีแต่ศาลพระภูมิอย่างเดียวที่แบบคอยคุ้มบ้านซึ่งคุ้มได้บ้างไม่ได้บ้าง
โอ้โฮ ครับ
ถ้ามีอะไรที่มันแรงกว่ามันก็เข้ามาได้
อืม
ทีเนี้ยลุงแกก็กลับมาอีกรอบหนึ่งก็เอามาให้อีก ไม่บอกจำนวนแล้วกันนะเพราะมันเยอะ
อืม
พอได้มาเยอะๆแบบน้าก็ถามว่าแบบไปได้เงินมาจากไหนก็เลยบอกว่าลุงย้อยแกเอามาให้เหมือนกับว่าแกแบบเอามาให้ค่าครูอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้บอกนะว่า ให้ลุงย้อยดูคัมภีร์
อืม
ตอนนั้นกลัวโดนดุ อันนี้จริงๆอ่ะผมต้องบอก FC ว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วตำราเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นลูกศิษย์ก็ตามเนี่ยเราไม่ใช่เจ้าของตำรับไม่ได้สืบทอดแบบโดยตรงเราเป็นแค่ผู้ดูแล
อืม
เราก็ไม่ควรเปิดให้ใครดูโดยเฉพาะไอ้คาถาที่มันแบบเทาๆอ่ะเอาไปทำอะไรที่มันเทาๆอย่างเงี้ย
อา
อืมครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ ไปเรียนมหาลัยก็ย้ายไปอยู่ที่หอพักอะไรเงี้ย <coughs> ก็ไปไปมามา จนมีอยู่วันหนึ่ง น้าก็โทรมาหาผมบอกว่ากลับบ้านด่วนเลย คนที่บ้านเข้าห้องน้ำไม่ได้
ฮะ
งงไหม
ทำไมอ่ะ
อืม
<laughs> กลับบ้านด่วนเลยคนที่บ้านเข้าห้องน้ำไม่ได้เนี่ยต้องไปขอบ้านข้างๆเข้า ผมก็เลยแบบทำไมอ่ะกลับมาเหอะกลับมาเดี๋ยวเห็นเอง ผมก็กลับไปตีรถตู้นะพี่เต้ยกลับจากกรุงเทพอ่ะไปสมุทรสาคร
อืม อืม
กลับไปถึงบ้านปั๊บน้าบอก น่าจะมีแค่หนูกับน้าเนี่ยที่เห็นสองคนคนในบ้านนะไม่เห็นหรอกแต่น้าเนี่ยเป็นคนสั่งเองว่าไม่ให้เข้าห้องน้ำ
อืม อืม
เจออะไรรู้ไหมพี่เนตร
เออ
เดินไปเนี่ยห้องน้ำบ้านผมเนี่ยในสมัยก่อนอ่ะมันจะมีทั้งที่อยู่ในตัวบ้าน
อืม
ซึ่ง มันถ่ายหนักไม่ได้
อืม
มันเป็นห้องน้ำใต้บันได ห้องน้ำที่มันถ่ายหนักได้อะไรเงี้ยหรือว่าอาบน้ำได้อ่ะมันจะอยู่นอกตัวบ้าน
ครับ
ปลูกเป็นปูนขึ้นมาเป็นคอนกรีตเหมือนห้องน้ำบ้านนอกสมัยก่อน
อาๆ
เดินไปปั๊บสิ่งที่เจอก็คือ มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนหลังคาห้องน้ำเลย นั่งยองๆอย่างเงี้ย
อืม
ห่มลงมาปิดหน้าอย่างเงี้ย
เฮ้ย
นั่งสยายยิ้ม อย่างเงี้ย ไอเนี้ยยังไม่พอมีอีกตัวหนึ่งนอนขวางห้องน้ำเลยพี่เนตร
โอ้โฮ
อืม
นอนตัวตรงเป๊ะเลยอย่างเงี้ยแล้วก็นอนหลับตาพอเราเดินเข้าไปใกล้เขาเขาจะลืมตาปึ๊บ พอเราถอยมาเขาจะหลับตาอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อผมรู้แล้วทำไมเข้าห้องน้ำไม่ได้
อืม
น้าบอก ไม่กล้าให้ใครรอดไม่กล้าให้ใครข้าม
อืมอืม
แล้วน้าก็บอกว่าไปทำอะไรมา
ครับ
รู้เลยว่าไอ้ลักษณะข้างบนข้างล่างอย่างเงี้ยผีพนันชัวร์
อื ม
อืม
ผมก็เลยเล่าให้ฟังว่าให้ลุงย้อยแกดูคัมภีร์อะไรเงี้ย <coughs> น้าก็เลยบอกไม่ได้แหละต้องอยู่กรรมนะ คือถ้าเป็นพระภิกษุเขาจะอยู่ปริวาสกรรมใช่ไหมผมโดนอยู่กรรม7 วัน 7 คืน
อื้อฮือ
<laughs> ถือศีล8 7 วัน
เออ
7 คืนทำพิธีขอขมากรรมครูบาอาจารย์
เป็นแสนก็คุ้มอยู่นะ
ใช่ แต่ว่าพี่นี่พี่เต้ยทุกขลาภ
เออ
ได้มาหลังจากนั้นก็มีเหตุให้เสียเสียเสียไปจนสุดท้ายหมด
อืม
มันเป็นเงินไม่สะอาดอ่ะพี่นี่
ครับ
<coughs> ก็อยู่กรรม7 วัน 7 คืนจนกระทั่งหลุด เสร็จแล้ว เวลาก็ผ่านไปประมาณ 2-3 เดือนได้ จากนั้นน่ะ ญาติของลุงย้อยอ่ะก็มาหาที่บ้าน บอกว่าลุงย้อยแกเสียแล้ว
อ๋อ
ผมก็ถามว่าเสียได้ยังไงอย่างเงี้ยแกบอก
เออ
ก็แกไปเล่นนั่นแหละ แล้วก็มันได้เยอะอะพี่เนตร
อืม
ได้แบบได้เป็นล้านอะ
อืม
แล้วเจ้าของบ่อนน่ะเขาคงแบบไม่อยากจ่ายอะ
เออเออ
ตามเก็บ
อื้อฮือ
ลุงย้อยแกก็เลยเสียโดนยิงเข้าแสกหน้าเลย
อืม
ผมก็เลยถามนะว่าเดี๋ยวก่อนนะผีพนันมันเข้ามาบ้านได้ไงอะไรเงี้ย นะก็เลยบอกว่ามันจะเข้ามาไม่ได้ได้ไง ก็เงินที่ออกมาจากบ่อนนั่นแหละมันตามเงินก้อนนั้นมา
อ๋อ เออๆๆ
อ๋อผมก็เลยเก็ตผมก็เลยนั่นแหละ แต่อันเนี้ยนะมาเฉลยให้ผมฟังตอนก่อนที่จะอยู่กรรม พอหลังจากไปงานศพลุงย้อยเสร็จแล้วเนาะแกก็ครอบครัวแกก็เอาอัฐิไปบรรจุที่ตรงช่องที่วัดเขาแบบ
ครับ
ทำไว้ให้อะไรเงี้ย <coughs> เวลาผ่านไปนานมากพี่เนตรจนกระทั่งผมเล่าเรื่องนี้ในรายการ
อืม
เสียงจากหลุม
เออ
แล้วก็มีคนทักผมมาบอกว่า เอ๊ะคุณทองใหม่อยู่บ้านตรงนี้ตรงนี้นี้ใช่ไหม
เออ
ใช่ลูกของอาจารย์ชื่อนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เนี่ย มาจากเพชรบุรีนะ แล้วแกก็เล่าเรื่องราวให้ฟังเฮ้ยมันตรงกับเรื่องลุงย้อยหมดเลยพี่เนตร
อืม
แล้วแกก็บอกว่า เนี่ย มีเคสแต่ว่าเคสอะมันจบไปแล้วก็คือ ตรงช่องเก็บอัฐิของลุงย้อยอะที่อยู่ที่วัดอะ
ครับ
มันมีคนทุบ
อ้าว
เอา
มันมีคนทุบเพื่อ เอาอัฐิแกออกมา
อา
แต่เอาออกมาไม่หมดนะเหมือนแบบทุบแล้วก็ออกมาแล้วก็ออกมาแค่บางส่วน
อืมอืม
แล้วก็ไม่ได้โบกไม่ได้ปิดอะไรไว้แกก็พยายามหาตัวบอกสัปเหร่อไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยก็หาแบบพยายามถามลูกวัดขอดูกล้องวงจรปิดนู่นนี่นั่น จับไม่ได้ไม่เจอตัว แต่กลับกลายเป็นว่าพอ พออัฐิของลุงย้อยโดนขโมยไปอ่ะ คนในบ้านอยู่ไม่ได้เลยพี่เนตร
อืม
เพราะว่าอาการเหมือนกันเลยพี่เต้ย บางตัวก็ไปนอนหน้าห้องน้ำ
เฮ้ย
บางตัวก็ไปนั่งบนราวบันได
โอ้โห
บางตัวก็ไปอยู่ที่ชั้นสองแล้วกลางคืนคือเดินขวักไขว่เลยอะ แล้วตั้งแต่นั้นมาก็คือแบบคนในบ้านซวย ทำอะไรไม่ขึ้นเลยประสบอุบัติเหตุค้าขายก็แบบ เรียกว่าแทบจะเจ๊งอะ จนสุดท้ายอะคนในบ้านก็ไปหาพระ <coughs> แล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็พาพระเนี่ยพระอีกรูปหนึ่งซึ่งเป็นไม่ได้อยู่ในวัดนั้นนะเป็นพระอีกรูปหนึ่งที่แบบพอจะมีวิชา พาไปดู แล้วท่านก็แบบ ขออนุญาตเอาอัฐิที่เหลือของลุงย้อย
อืม
เอามาถามว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรไง
อืมอืม
พอถามเสร็จก็ได้ความว่า มันมีคนขโมยอัฐิไป เพื่อเอาไปพกติดตัวแล้วเอาไปเล่นพนัน
อื้อฮื
โอ้โห
อ
ก็เลยสื่อกลับบ้าน
ขนาดอัฐินะ
ใช่เพราะ ว่าของมันอยู่กับตัวลุงย้อยก่อนที่แกจะตายนึกออกไหมครับแกใช้ซะจนแบบ
ครับ
มันซึมเข้าไปอยู่ข้างในอ่ะ
อืม อืม
<coughs> แล้ว มันมีคนรู้นั่นก็คือมันเป็นคนที่เคยเล่นที่เดียวกันกับลุงย้อยนั่นแหละ
ด้วยกัน อา
เนี่ยเขาก็เลยสาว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 
ไอ้นี่ทำไมเก่งจังเออ
ใช่สาวสาวไปเรื่อยๆ <coughs> จนเขาก็ให้คนที่แบบเป็นนักเล่นด้วยกันน่ะไปช่วยสืบไปบ่อนที่ลุงย้อยไปบ่อยๆจนกระทั่งไปเจอว่าอ๋อคนนี้เองที่แบบไปเล่นขาเดียวกันไปเล่นพร้อมๆกันบ่อยๆแล้วได้เยอะ
ๆอา
อ่า สุดท้ายไงรู้ไหมพี่เนตร
ครับ
เรื่องอ่ะมันยังไม่ทันได้แก้อะไรเลย อยู่ๆเนี่ย ผีพนันในบ้านอ่ะมันก็หายไปหมดเลย
อืม
แต่กลับกลายเป็นว่ามันปรากฏร่างผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางดึกทุกคืนหน้าบ้านเขาเลยหน้าบ้านของญาติลุงย้อย ยืนแล้วก็แบบ ยืนงนเงนอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าอยากจะเข้าไปในบ้านแต่เข้าไม่ได้
อา
พอ ผ่านไปจากนั้นประมาณ3 วันคนที่ไปสืบ ว่าใครที่เอา
คนเอาอืม
อัฐิลุงย้อยไปอะไรเงี้ยเขาก็กลับมาบอกว่า รู้ตัวแล้วนะ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้
อืม
เจ้าตัวมันตายแล้ว
โอ้โฮ
มันโดน
ก็คือคนที่เอาอัฐิไปตาย
คนที่เอาอัฐิไปอ่ะก็คือคนที่มายืนอยู่หน้าบ้านกลางดึกทุกวันนั่นแหละ
เออ โอ๊ย
เขาก็ตามกลับมาที่บ้านลุงย้อยส่วนผีพนันทุกตัวก็เหมือนแบบ ผนึกแตกอ่ะปลดล็อกแล้วอะไรเงี้ย
อืม
จนผมมารู้กลไกการทำงานของมันว่าใครก็ตามที่เอาจินดามณีเวอร์ชั่นนี้ไปใช้ แล้วทำไม่ถูก ผีพนันมันก็จะตามมา
อืมอืม
มัน ก็จะตามมาเหมือนกับว่า มึงไม่เส้นกู
อา
มึงแบบกูเนี่ยมีหน้าที่กดดวงแต่มึงอะ
อืม
รอดไปได้แต่มึงก็ไม่เส้นกูอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้นก็จะตามมาเอาอะไรสักอย่างอะ
อา
ถ้าไม่ให้มันก็จะแบบทำให้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นอะซวย ทำมาค้าไม่ขึ้นประสบอุบัติเหตุโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานา เสร็จปั๊บพอเขารู้ว่าคนที่เอาอัฐิลุงย้อยไปเขาเสียแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
<coughs> ของมันก็เสื่อมหมดมันก็แตกหมดอะไรเงี้ยก็เลย พายกขบวนกันไปพากันไปทำพิธีเอาอัฐิลุงย้อยที่เหลือ มาต้องมาทำพิธีขอขมา กับครูบาอาจารย์
อืม
ที่เป็นเจ้าของ
ครับ
คาถาจินดามณีอะไรเงี้ยที่บ้านผม
อืม
เรื่องราวทั้งหมดมันถึงได้แบบคลี่คลายลง
ครับ
มันเลยทำให้รู้ว่า ผีพนันอ่ะ มันไม่ใช่คนที่ติดพนันอย่างนี้อย่างเดียวนะมันมีแบบอย่างนี้ด้วยนะ
อืม
แล้วก็คือถ้าเหมือนกับเราไปแบบ เหมือนกับเขาเป็นเจ้าถิ่นน่ะ
ครับ
เราไปทำแบบไปล่วงเกินเขาอะไรเงี้ยเขาก็ตามมา ทำให้แบบเกิดเรื่องอะไรแบบนี้เช่นเดียวกันแล้วก็เลยทำให้รู้ว่าคาถาจินดามณีเวอร์ชันเนี้ย ใช้นานๆมันก็เหมือนกับการเล่นของอย่างหนึ่ง
อืม
แล้วพอมันติดอยู่กับตัวปั๊บถ้าเขาได้บางส่วนของเราไปสมมติเราตายไปแล้วเนาะ
ครับ
มันกลายเป็นของที่แบบเป็นเครื่องรางที่พกเข้าบ่อนแล้วอะ เล่นแล้วมันก็ทำให้ได้ด้วย
อืมอืม
ทำให้ชนะการพนันได้ด้วยแต่ว่าเหมือนที่ผมบอกอะมันไม่มีอะไรฟรี
ครับ
ยิ่งเล่นได้เยอะมันก็ยิ่งเป็นกรรมติดตัว
อา
พอได้เยอะปั๊บ เจ้ามือก็ตามเก็บ
อืม
นั่นแหละเรื่องราวของจินดามณี
เพลินมาก มันมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ย คาถาเนี้ยเคยได้ยินนะมันเป็นคาถาเรียกทรัพย์เหมือนที่เขาพูดกันน่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะครับแม้แต่คาถานี้ถ้าใครดูวรรณคดีวรรณกรรมแล้วกัน
ใช่
นะครับเกี่ยวกับเจ้าเงาะอะ
อืมใช่ครับ
เจ้าเงาะเอาไว้เรียกปลาเรียกอะไรต่างๆนานาก็ใช้คาถาบทนี้แหละคาถาจินดามณี แต่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยคาถาคำเนี้ยมันหายไปนานแล้วนะ กับคาถาบทนี้นะ
ใช่
เออ